สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบแปด นะครับ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมจะกลับมา พยากรณ์นะครับของวันนี้นะครับ ผมก็ได้กลับมาไลฟ์พยากรณ์ในช่วงของสัปดาห์นี้ วันนี้ก็เป็นกลางสัปดาห์นะครับ ผมก็จะพยากรณ์ระหว่างสัปดาห์นี้จนถึงต้นสัปดาห์หน้านะครับ กับผู้ที่เกิดนะครับ ประจำวันก็คือผู้ที่เกิดสมมุติว่าท่านเกิดวันอาทิตย์ ก็ก็พิมพ์วันอาทิตย์เข้ามานะครับ ก็คือวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ แล้วก็พุธกลางคืนรวมกันนะครับ แล้วก็วันพฤหัส ศุกร์ เสาร์ แล้วก็วันอาทิตย์นั่นเองนะครับ ก็ คนไหนนะครับ อยากจะ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วท่านก็ได้เลขเด็ดด้วยนะครับ ก็คือคุณพิมพ์มาได้เลยว่าคุณเกิดวันอะไร แล้วก็พิมพ์คำว่าขอขอบคุณ คุณก็มาทักที่ inbox ใน เพจดูดวงผมได้นะครับ วันนี้เราจะพยากรณ์ผู้ที่เกิดประจำวันนะครับ ทั้งหมด เจ็ดวันนะครับ แต่ยกเว้นวันพุธกลางคืนเราจะรวมไปกับพุธกลางวันไปเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่พิมพ์ทักทายกันเข้ามาก็ขอขอบคุณณตรงนี้นะครับ แล้วก็ก่อนอื่นก่อนใดก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านที่ติดตามใน เพจของผมมาโดยตลอดนะครับ ผมก็ขอขอบคุณณตรงนี้นะครับ ช่วงเวลานี้นะครับก็ค่อนข้าง หลายท่านรู้สึกว่าสภาวะเรื่องของอากาศนะครับบางวันก็ร้อนบางวันก็ฝนตกนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะครับก็ขอเป็นห่วงเป็นใยด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงกันนะครับ เดี๋ยวกำลังอีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวจะกำลังจะเริ่มนะครับผมคนไหนนะครับต้องการนะครับต้องการดูดวงกับผมเป็นการส่วนตัวก็แอด ไอ ดี ไลน์ ผมเข้าไปได้นะครับผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ เอาไว้นะครับของผมก็รับดูดวงทั้งแบบวันเดือนปีเกิดลายมือโหงวเฮ้งไพ่ยิปซีแล้วก็จิตใบไม้แล้วก็เรื่องของพุทธคุณพระเครื่องเสริมดวงด้วยนะครับ ก็ยังไงนะครับ คนไหนอยากจะได้เลขเด็ดคุณก็พิมพ์เข้ามาว่าคุณเกิดวันอะไรนะครับประจำวันอะไรเช่นคุณเกิดวันอาทิตย์คุณก็พิมพ์วันอาทิตย์เข้ามาคุณเกิดวันศุกร์คุณก็พิมพ์วันศุกร์เข้ามานะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าขอขอบคุณคุณก็มารับเลขเด็ดใน inbox ในเพจผมได้นะครับ แต่ต้องมาทักใน inbox ผมนะครับไม่เช่นนั้นผมก็ไม่รู้ว่าท่านใดมีความประสงค์อยากจะได้เลขเด็ดบ้างนะครับเพื่อเป็นแนวทางเพื่อลดต้นทุนของท่านเองด้วยนะครับ ก็ยังไงนะครับก็ขอเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เอาละผมจะเริ่มจากกลุ่มแรกก่อนนะครับก็คือวันแรกนะครับไม่ใช่กลุ่มแรกวันแรกนะครับก็คือวันอาทิตย์นะครับผมจะไล่จากวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคารวันพุธพุธกลางคืนวันแล้วก็กลางคืนรวมกันนะครับแล้วก็วันพฤหัสศุกร์แล้วก็วันเสาร์นะครับเริ่มจากวันอาทิตย์ก่อนนะครับคนไหนตามไม่ทันจริง ฟังย้อนหลังได้นะครับผมจะเริ่มจากผู้ที่เกิดประจำวันอาทิตย์นะครับแต่ว่าเป็นภาพรวมนะครับต้องย้ำไว้ก่อน ต้องบอกว่าอีกอย่างหนึ่งว่าดวงชะตาเนี่ย เป็นแค่องค์ประกอบ ของชีวิตเราแค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวเราเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการตัดสินใจหลายๆอย่างนะครับแต่ดวงชะตาเนี่ยเป็นแค่ ภาวะอารมณ์ของเรานะครับตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเป็นเชื่อความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะครับ เอาละ นะครับ ผู้ที่เกิดประจำวันอาทิตย์นะครับจะโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ งานเนี่ยในเรื่องของสัปดาห์ที่ผ่านๆมาเนี่ยผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับถ้างานเงียบเหงาสัปดาห์นี้นะครับช่วงตั้งแต่กลางสัปดาห์เนี้ยจนถึงต้นสัปดาห์หน้างานจะเริ่มเยอะลูกค้าเริ่มกลับมาติดต่อกับคุณหรือคนไหนเนี่ย ทำงานด้านเซลล์นะครับเป็นเซลล์หรือต้องติดต่อประสานงานหลายๆที่นะครับให้กลับไป ลูกค้าเก่าๆนะครับบางทีลูกค้าเก่าถ้าเรามีข้อเสนอดีๆคุณอาจจะได้รับ ข้อเสนอตรงนั้นรวมไปถึงคนไหนทำงานเขาเรียกว่าอยู่กับที่นะครับคุณอาจจะเจอเพื่อนร่วมงานเก่าๆกลับมาเจอคุณในช่วงของปลายสัปดาห์นี้ก็ได้หรือคนไหนที่ไม่ได้เจอกันมานานจะได้เจอกันในเรื่องของหน้าที่การงานงานจะเยอะขึ้นนะครับพูดง่ายๆว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยจากงานที่เงียบเหงา ในช่วงของกลางสัปดาห์นี้จนถึง ต้นสัปดาห์หน้าเนี่ยงานจะเยอะขึ้นนั่นเองนะครับรวมไปถึงคนรักเก่าถ้าพูดถึงความรักนะครับคนรักเก่าจะกลับมาง้องอนคุณถ้าเกิดมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เนี่ยจะมีเกณฑ์กลับมาง้อให้กลับไปคบกับคุณนั่นเองนะครับแต่มันจะหนักไปเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน และรวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งคือคนไหนตกงานอยู่ มีเกณฑ์จะได้ มีงานนะครับแต่จะทำอยู่ในสายงานเดิมที่คุณเคยทำนะครับถ้าเกิดคนไหนทำงานด้านบัญชีอยู่ก็มีสิทธิ์จะได้ทำงานด้านบัญชีเหมือนเดิมนะครับจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่มีการเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนวิถีไปเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั่นเองวิธีเสริมดวงนะครับ ให้พยายามไปมูลนิธินะครับมูลนิธิต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการถวายโลงศพดวงคุณจะเปิดเป็นอย่างดีนะครับแล้วคนไหนกระทำดี ในช่วงของสัปดาห์นี้จะได้เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับท่านนะครับให้ไปตามมูลนิธิต่างๆเช่นมูลนิธิปอเต็กตึงลูกกตัญญูอย่างเงี้ยและเราไปบริจาคเรื่องของโลงศพดวงคุณจะเปิดเป็นอย่างดีอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับโอเคแหละผมขอผ่านคนที่เกิดวันอาทิตย์ไปนะครับ เข้าสู่ผู้ที่เกิดวันจันทร์แล้วนะครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้มีความรู้สึกร้อนอกร้อนใจในเรื่องของการเงินนะครับรวมไปถึงคนไหนติดหนี้คุณอยู่หรือเราไปติดเงินเขาอยู่เงินมันจะ ไม่ค่อยโอเคอ่ะหรือเราตอนนี้กำลังจะดิ้นรนหาเงินก้อนเพื่อมาลงทุนทำอะไรก็หายากซะเหลือเกินนะครับก็บอกไว้ก่อนว่าตอนนี้เราต้องอดทนอดกลั้นแล้วอย่าเพิ่งมองการไกลมากเกินไปมองในระยะ ที่ความเป็นไปได้ก่อนนะครับแล้วจะดีกว่านะครับผมก็บอกไว้ก่อนว่า คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะครับอาจจะเหนื่อยยากในเรื่องการหาเงินหาทองถ้ายิ่งคนไหนมีหนี้สินเนี่ยก็จะยิ่งหนักนะครับแต่อดทนไว้นะครับในช่วงของ ปลายสัปดาห์นี้หรือต้นสัปดาห์หน้าเนี่ยประมาณ สัก สี่ห้า วันเนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้รับการเห็นอกเห็นใจ นะครับได้รับการเห็นอกเห็นใจ จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจในเรื่องของการเงินอาจจะเข้ามาช่วยเหลือจุนเจือนิดๆหน่อยๆให้เรารู้สึกหายใจหายคอให้เรารู้สึก เขาเรียกว่าสบายอกสบายใจขึ้นมาบ้างนะครับกับผู้ที่เกิดวันจันทร์นั่นเองตอนนี้สภาพคล่องการเงินอาจจะไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นักนั่นเองทั้งเป็นลูกจ้างประจำก็ ด้วยแล้วก็คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็เช่นกันก็คือการเงินไม่ค่อยจะคล่องตัวนั่นเองวิธีเสริมดวง ให้ช่วยเหลือกับผู้ที่ลำบากกว่าเรา นะครับก็คือการให้ทานถ้าเกิดคนไหนเห็นคนที่เขาลำบากกว่าเราเราก็ควรจะมี อะไรให้เขารู้สึกสบายอกสบายใจหรือเราช่วยเหลือจุนเจือเขาอะนะครับคือคืออะไรก็ได้ที่การให้ทานแต่เป็นเน้นการให้ทานคนและดวงคุณจะเปิดเป็นอย่างดีนะครับดวงคุณจะเปิดเป็นอย่างดีรวมไปถึงการเอาใจใส่ผู้ที่มี อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเคย ชุบเลี้ยงเรามานะครับผู้ที่มีพระคุณกับเรานะครับเราก็เอาใจใส่ท่านดวงคุณก็จะเปิดเป็นอย่างดีด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือบิดามารดาของเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือคนเฒ่าคนแก่ที่เขาเคยอุปถัมภ์เราเราก็พยายามเอาใจใส่ท่านหรือดวงเราจะเปิดเป็นอย่างดีแต่ถ้าบางท่าน ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะไป ไปเจอคนที่ยากไร้หรือคนที่ลำบากกว่าเราเราก็มีน้ำใจช่วยเหลือได้เช่นกันดวงคุณก็จะเปิดเป็นอย่างดีนะครับ เอาละผมขอผ่านผู้ที่เกิดวันจันทร์ไปนะครับอาจจะลำบากซะหน่อยต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เข้าสู่ผู้ที่เกิดวันอังคารแล้วนะครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่านักสู้ ต้องเป็นนักสู้นะครับอุปสรรคที่มีคุณต้องฟันฝ่าไปให้ได้และคุณจะเลือกมีเรื่องดีๆเขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนนะครับก็คือศัพท์โบราณเนี่ยหรือคนโบราณพูดฟ้าหลังฝนย่อมดีกว่าตอนนี้อุปสรรคเยอะคุณต้องฟันฝ่าเป็นการพิสูจน์ อุปสรรคของเรานะครับในช่วงของสัปดาห์นี้ต้นสัปดาห์หน้าคุณจะได้รับการ support เรื่องของ การเชยชมเรื่องของการยกย่องสรรเสริญด้วยนะครับคุณจะหนักไปเรื่องของความรับผิดชอบนั่นเองภาระที่มีอยู่ในหน้าที่ของการงานแต่ก็จะได้เรื่องของน้ำใจเข้ามาได้รับการช่องทางดีๆเกิดขึ้นขอให้คุณอดทนอดกลั้นไว้หน่อยทั้งเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยรวมทั้งเป็นลูกจ้างด้วยนะครับเป็นการพิสูจน์ความสามารถของเรานั่นเองนะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่ต้องเขาเรียกว่าเป็นนักสู้ต้องสู้ฟันฝ่าและคุณจะประสบความสำเร็จแต่ต้องย้ำไว้ก่อนไม่ควรใช้เงินสู้ไม่ควรใช้เงินในการบริหารมากเกินไปแนะนำว่าอย่าไปลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการเล่น ที่มันมีความเสี่ยงไม่ควรไม่เช่นนั้นเดี๋ยวคุณจะสูญเปล่าใช้แรงจะดีที่สุดนะครับใช้แรงกับใช้ สติปัญญาแล้วจะดีกว่าในการใช้เงินในการ ลงทุนนะครับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับวิธีเสริมดวง ให้ไปวัดที่ เขาเรียกว่าไปหยอดมีตู้รับบริจาคให้เราหยอดเหรียญบาทเหมือน เป็นการช่วยเหลือทางวัดในการ ไปหาตู้เกี่ยวกับรับบริจาคเกี่ยวกับเรื่องค่าน้ำค่าไฟนะครับในตามวัด และยิ่งวัดไหนมีเกี่ยวกับเรื่องการ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ ถาดเขาเรียกว่าถาดแลก สตังค์นะครับที่มีเป็น เป็นพานนะครับพานแล้วไปหยอดตามตู้ได้ยิ่งดีนะครับเป็นหยอดห้าสิบสตังค์นะครับไปหยอดตามตู้ได้ยิ่งดีดวงคุณจะ เขาเรียกว่าเป็นการสร้างบารมีทานให้กับตัวเองด้วยนะครับแล้วก็เป็นการเสริมเรื่องของการช่วยเหลือทางวัดในเรื่องของการลดรายจ่ายทางวัดด้วยนะครับก็อันนี้เป็นเรื่องของใจศรัทธานะครับเป็นเรื่องของความเชื่อแต่เป็นการช่วยเรื่องของ การเปิดดวงรวมไปถึงการ เออเขาเรียกว่ากรวดน้ำ ด้วยก็จะดีนะครับอุปสรรคที่มีอยู่จะพันฝ่าไปได้ด้วยดีแต่จะเหนื่อยหน่อยนะครับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับผมขอผ่านผู้ที่เกิดวันอังคารไปนะครับ เอาละเข้าสู่ผู้ที่เกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนรวมกันไปเลยนะครับ วันพุธและก็พุธกลางคืนเนี่ยตอนนี้คุณจะเป็นคนเนื้อหอม นะครับถ้าในที่ทำงาน แล้วเนี่ยถ้าคุณมีเป็นคนที่มีศักยภาพด้วยเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถทำหลายๆอย่างหรือบางท่านต้องทำงานหลายๆด้านตอนนี้คุณจะเป็นคนเนื้อหอมที่จะต้องมีคนมา อะไรอ่ะปรึกษาหารือเรานะครับแต่เราต้องดูด้วยว่าเราเนี่ยมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความสามารถที่จะรับงานเขาได้หรือเปล่าบางทีงานมันเยอะมากบางทีเราจะไม่มีเวลาพักผ่อนนะครับเราก็ต้องดูช่องทางโอกาสด้วยว่า รับแล้วเนี่ยมันจะผลผลกระทบในอนาคตหรือเปล่าถ้าดูจากดูดูจากที่ทำนายเนี่ยนะครับ ผมมองว่าถ้าอะไรที่มันเป็นประโยชน์สำหรับเราในอนาคตเราก็ยินดีที่จะช่วยเหลือช่วยทำแต่อะไรที่ มันช่วยแล้วแล้วมันส่งผลกระทบในเชิงลบเราก็เลี่ยงได้ก็จะดีกว่าเพราะตอนนี้เราจะเป็นคนเนื้อหอมในลักษณะคนเขาต้องพึ่งพาเราแต่การพึ่งพาตรงนี้ต้องดูด้วยว่ามันจะส่งผลดีหรือผลลบกับเรานะครับถ้าเป็นผลบวกและก็ผลดีเราก็ทำ อาจจะเหนื่อยยากสักหน่อยนึงแต่ก็ลองทำเพราะว่าตอนนี้ใครๆก็พึ่งเราในที่ทำงานนะครับผู้ที่เกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนแต่ถ้าเกิดท่านใดเนี่ย ทำแล้วได้เงินมาด้วยอันนี้ก็โอเคนะครับเหมือนเป็นจ็อบเสริมนะครับรวมไปถึงคนไหนที่ทำงานประจำอยู่ มีเกณฑ์ได้ โอ ที ในช่วงของสัปดาห์นี้ผู้ที่เกิดวันพุธและก็พุธกลางคืนนะครับวิธีเสริมดวงในกลุ่มนี้นะครับให้ไปหาวัดที่มี เขาเรียกว่าเลี้ยงแมวจรจัดสุนัขจรจัดไปหาวัดที่มีการเลี้ยงสุนัขจรจัดเยอะๆดวงคุณจะ เป็นการให้ทาน คือไปทำบุญก่อนแล้วก็ให้ทานสุนัขหรือแมวดวงคุณก็จะเปิดเป็นอย่างดีนะครับอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับหรือไม่ก็เป็นพวกเอ่อเป็นวัด ที่อยู่ใกล้แหล่งแม่น้ำก็คือทำบุญที่วัดเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปให้อาหาร ปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วจะดวงเปิดเป็นอย่างดีนะครับผมช่วงนี้ เขาเรียกว่างานรัดตัวนั่นเองแต่เงินก็ต้องคุยกันก่อนว่าจะถ้าได้ผลประโยชน์ในอนาคตก็ดีแต่ถ้าดูแล้วเป็นผลเสียเราก็ต้องนิ่งๆแล้วก็บอกว่าขอรอไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาละผมขอผ่านคนที่เกิดวันพุธกับพุธกลางคืนไปนะครับเข้าสู่วันพฤหัสแล้วนะครับผม เข้าสู่วันพฤหัสเนี่ยตอนนี้เราต้องทำอะไรต้องตรงไปตรงมาไม่เช่นนั้นเนี่ยจะมีคนมาเละเล่นเล่เหลี่ยมกับเราคือพูดแน่ว่าเรารับปากอะไรแล้วแล้วเราต้อง ทำได้หรือไม่ได้นั่นอีกเรื่องนึงแต่เรารับปากอะไรไปแล้วเราต้องทำตามเท่าที่เราทำได้แล้วจะดีที่สุดเช่นงานเนี่ยบางทีเนี่ย บางอย่างเนี่ยเราเออออย่างเดียวไม่ได้ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะมีประเภทมีเล่ห์เหลี่ยมกับเราต้องระมัดระวังหน่อยรวมไปถึงคนไหนที่ทำงานธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยหรือเป็นพวกคัดเชียร์ เกี่ยวกับการตรวจสอบเรื่องการเงินอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการเงินเนี่ยหรือคุณเป็นเจ้าของเนี่ย คุณอย่าไว้ใจ ลูกน้องคุณหรือไว้ใจมากเกินไปไว้ใจได้แต่ต้องมีการตรวจสอบ ให้ เข้มงวดหน่อยและจะเป็นการดีสำหรับธุรกิจคุณและ หน้าที่การงานของตัวท่านเองด้วยนะครับก็ เราต้องทำงานให้มันเป็นระบบนะครับแล้วก็อย่าปล่อยปละละเลยในบางเรื่องไม่เช่นนั้นคุณอาจจะพลาดต่อคนบางคนที่จะอาจจะกลั่นแกล้งเราได้นะครับผู้ที่เกิดวันพฤหัสตอนนี้ ก็เป็นไปได้นะครับ เราก็ พยายาม เขาเรียกว่าใช้จิตวิทยาหน่อยนึงนะครับเราก็ต้องพยายามขยันและตรวจสอบเยอะหน่อยอาจจะเคร่งเครียดนิดนึงอ่ะจริงจังนิดนึงนะครับแต่ผลงานจะออกมาดีนะครับแล้วเดี๋ยวคุณเนี่ยเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ เกี่ยวกับเรื่องของงานเข้ามาแถมได้เงินก้อนด้วยนะครับแต่เราต้อง พยายามพิถีพิถันในการ เขาเรียกว่าจัดจัดระเบียบในเรื่องของการเงินให้ลงตัวเดี๋ยวคุณจะได้มีงานดีๆเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาประสานในเรื่องของหน้าที่การงานของเราผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั่นเองนะครับวิธีเสริมดวง ให้พยายาม เออเขาเรียกว่า ไถ่โคไถ่วัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับหาร่วมไถ่วัววัวแล้วก็โคกระบืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วดวงคุณจะเปิดในทางที่ดีหรือไม่ก็ไปหาวัดที่อยู่ ทุรกันดารหรือวัดที่ต้องการบูรณะสันฐานหรือเป็นวัดที่เก่าแก่แล้วแล้วดูรู้ว่าเราเราเห็นแล้วว่าควรจะบำรุง บำรุงช่วยเหลือนะครับก็คือเห็น วัดที่เก่าแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเออน่าร่วมปัจจัยดวงคุณก็จะเปิดเป็นอย่างดีด้วยเช่นกันนะครับผมขอผ่านคนที่เกิดวันพฤหัสไปนะครับ เข้าสู่วันศุกร์แล้วนะครับผม เข้าสู่วันศุกร์เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่า ตอนนี้ คุณทำอะไรที่ผ่านๆมาจะรู้สึกความยุติธรรมของเรารู้สึกโดนเบียดเบียนอยู่ตลอดแต่ภายในสัปดาห์นี้คุณจะได้รับความเห็นใจได้รับการคุ้มครอง นิดๆหน่อยๆต้องใช้คำว่านิดๆหน่อยๆและบริวารบางคน นะครับจะเห็นอกเห็นใจเราถ้าเกิดคุณทำงาน ในที่ทำงานเนี่ยจะมีคนเห็นอกเห็นใจเรา มากขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาเรารู้สึกโดนเอารัดเอาเปรียบมาตลอดและจะมี บริวารหรือลูกน้องของเราเนี่ยเห็นอกเห็นใจกับเรานะครับแล้วคุณจะมีเกณฑ์มีโชคเล็กๆใช้คำว่าโชคเล็กๆกับ ลูกหลานของท่าน หรือเป็นความเชื่อถ้าเกิดคนไหนไหว้กุมารอยู่นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าชอบไหว้กุมารหรือเทพไอ้ไข่ คุณจะมีโชคเล็กๆนะครับโชคเล็กๆเกิดขึ้นได้นะครับผม ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้เรา ทำในสิ่งที่ถูกต้องและเดี๋ยวคุณจะได้เรื่องดีๆเกิดขึ้นต้องย้ำไว้ก่อนผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ยเราต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่ถ้าเกิดคนไหนเนี่ยทำงานด้านสีเทาๆเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าต้องระมัดระวังหน่อยนะครับต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับผม วิธีเสริมดวงในกลุ่มนี้ นะครับ แต่จะดีในเรื่องของการทำงานที่เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายนะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนทำงานออกเทาๆหน่อยจะไม่ค่อยดีถ้าเป็นไปได้ เลี่ยงได้ก็จะดีกว่าในช่วงของสัปดาห์นี้และวิธีเสริมดวงให้ไป อย่างที่บอกไปคนไหนเป็นคนที่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องของเทพไอ้ไข่ก็ไปไหว้ไอ้ไข่แล้วก็คนไหนที่ บูชาเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่ากุมารอยู่อันนี้ดวงคุณก็ พยายามมีน้ำแดงเปลี่ยนน้ำบ่อยๆได้ก็จะดีและ ท่านใด เอ่อไม่มี กุมารหรือไม่ก็ไม่มีเทพไอ้ไข่เนี่ยให้ไปไหว้ศาลหลักเมืองดวงคุณก็จะเปิดเป็นอย่างดีให้ไปศาลหลักเมืองนะครับแล้วดวงคุณก็จะเปิดเป็นอย่างดีให้ไปสักการะไปไหว้ไปขอนะครับดวงคุณก็จะเปิดเป็นอย่างดีนะครับ ก็ ยังไงก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับในการเสริมดวงนะครับ แต่ขอให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องดวงคุณจะดีนะครับผม ของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับถ้าเป็นสีเทาเนี่ยเลี่ยงได้ก็จะดีกว่าธุรกิจสีเทานะครับเลี่ยงได้ก็จะดีกว่าหรือชะลอไว้ก่อนได้ก็จะดีกว่านะครับ โอเคแหละ เข้าสู่วันสุดท้ายแล้วนะครับผมเข้าสู่วันสุดท้ายแล้วก็คือผู้ที่เกิดวันเสาร์ ผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ยตอนนี้ต้องทำตัวให้สบายๆหน่อยเพราะอุปสรรคอาจจะมี เข้ามาอยู่เนืองๆหรือเข้ามาอยู่เรื่อยๆให้เราต้องแก้ไขเฉพาะหน้าอยู่ตลอดเวลามีความรู้สึกว่ามีคนจับจ้องจับผิดเราอยู่ตลอดถ้าคนไหนเป็นลูกจ้างประจำเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า ไม่เจ้านายก็ผู้ร่วมงานก็จะมักจะชอบจับผิดเราอยู่เรื่อยๆทั้งที่งานเราก็ทำเขาเหมือนมองว่าเราไม่ได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราทำตัวสบายเกินไปเราก็ ฟังหูไว้หูพออย่าไปเก็บกดมาคิดไม่ฉะนั้นคุณจะสุขภาพไม่ดีได้ในช่วงของสัปดาห์นี้ถ้าไม่สุขภาพทางกายก็ทางใจต้องพยายามทำตัวสบายๆอย่าไปซีเรียสเกินไปเพราะว่าจะมีคนชอบจะกลั่นแกล้งเราเหมือนเอาเราไปนินทาเราอย่าไป เอ่อเขาเรียกว่าฟัง มากจนเกินไปเราก็ทำหน้าที่ของเราไปนั่นเองจะดีกว่าทำตัวให้สบายๆนะครับแล้วจะดีกับปัญหาปัญหามีไว้แก้อย่าไปเครียดนะครับต้องบอกไว้ก่อนแต่ปัญหาก็จะมีมาให้เรา ต้องขบคิดอยู่ตลอดบางทีมันไม่ใช่งานมันไม่ใช่ปัญหาของเราเลยแต่เราต้องไปนั่งแก้เขาตรงนี้ก็บอกไว้ก่อนว่าก็ เป็นไปได้ก็แก้เท่าที่เราจะไหวก็พอนะครับแล้วก็ทำตัวให้สบายๆแล้วก็ต้องพยายามพักผ่อนให้เพียงพอมีความรู้สึกว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ยจะนอนน้อยต้องพยายามพักผ่อนให้เพียงพอทานน้ำให้ เยอะหน่อยแล้วจะดีกว่านะครับวิธีเสริมดวงในกลุ่มนี้นะครับให้ไปหาไหว้เทพ ที่ถือ ถืออาวุธอะแล้วจะดีนะครับเช่น พระศิวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วจะดีพระพรหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ถือหอกอาวุธหรือไม่ก็เทพกุนอูเทพสามตาจะได้ช่วยเรื่องของอุปปัดเป่าอุปสรรค นะครับผม ก็แล้วก็ พยายามไปหาสวนหย่อมทำตัวให้สบายๆหรือถ้าที่บ้านท่านเนี่ยมีต้นไม้ก็พยายามรดน้ำต้นไม้ตอนเช้าๆบ่อยๆและจะทำให้คุณจิตแจ่มใสมากขึ้นคนไหนนินทาว่าร้ายเราเราก็ปล่อยไปเราอย่าไปใส่ใจมากไม่เช่นนั้นเราจะทุกข์เราจะรู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจเกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็ยังไงนะครับก็ผู้ที่เกิดวันเสาร์ก็อย่างที่บอกไป นะครับก็ให้ไปไหว้เทพที่เกี่ยวกับถืออาวุธต่างๆจะได้ช่วยปกปักรักษาอุปสรรคต่างๆให้เราไม่เจออุปสรรคหนักๆนั่นเองนะครับก็คือ พระศิวะ พระพรหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เทพกวนอู เทพที่เกี่ยวกับถือหอกอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะช่วยปัดเป่าอุปสรรคได้นะครับก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับดวงชะตาเป็นแค่องค์ประกอบไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวท่าน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ายังไงนะครับก็ก่อนที่ผมจะ จบไลฟ์สดครั้งนี้ก็ขออวยพรนะครับขอให้ทุกท่านนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับและขอให้ทุกท่านดวงดีดวงเฮงกันทุกท่านเลยนะครับไว้โอกาสหน้าผมมีเวลาผมจะกลับมาไลฟ์พยากรณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับครับสวัสดีครับ